โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาในเกมสามก๊กโมเอะกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android เลยนั่นเองครับผมหรือว่าจะเล่นบนโปรแกรมจำลองอย่าง BlueStacks ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมโดยเกมนี้นะครับผมเราจะต้องจัดทัพนะครับผมโดยการนำตัวละครจากเรื่องสามก๊กมาจัดทัพในแล้วผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับมีจูโล่งนะครับทีมผมตอนนี้นะฮองตงแล้วก็มีเตียนอุยแล้วก็มีจังชุนหัวแล้วก็มีเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมแต่ว่าที่ไม่เหมือนเกมอื่นก็คือตัวละครของเกมนี้นะครับผมค่อนข้างออกไปทางน่ารักก็คือตรงกับชื่อเกมก็คือสามก๊กโมเอะก็เนี่ยครับผมตัวละครน่ารักมากครับ <laughs> ขนาดเขาเรียกว่าเป็นฮองตงนะครับผมฮองตงนี่ถ้าเกิดว่าเป็นในตัวละครจริงๆนะครับผมจะเป็นผู้ชายแก่ร่างใหญ่มากครับผมมีความสามารถในการยิงธนูได้เก่งมากครับแต่ว่าพอมาอยู่ในเกมสามก๊กโมเอะก็เนี่ยครับ <laughs> จะเป็นเหมือนแบบแก่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ดูยังน่ารักอยู่ดีนะครับผมนี่ครับจูโล่งก็เป็นหนุ่มหล่อไปเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชากันนะครับผมว่าเราจะได้ตัว ยู อาร์ หรือว่าตัว Ultra Rare หรือเปล่านะผมก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมกาชาปองนี่เลยตรงนี้นะครับนี่ สำหรับการสุ่มนะครับผมจะมีโอกาสได้รับเป็นตัวละครตามนี้เลยนะครับผมนี่อยากได้เล่าปีมากครับเท่มากครับตัวละครในเกมน่ารักมากครับแต่
民心を得る者こそが天下を守るんだ。
อันนี้มันดูหล่อเท่เนาะนี่ครับอันนี้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้มันก็จะเป็นเงาดำๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องสุ่มไม่ได้นะครับเป็นเกรด ยู อาร์ นะครับผมรู้สึกว่าจะมีเกรด ยู อาร์ นะครับแล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับอย่างจูล่งเนาะจูล่งนี้เป็นเอ
気持ちだけで
เอส อาร์ นะครับผมแล้วก็มี เอส
一体何が守れる。
อาร์ นะครับสีม่วง
夢の中で
แล้วก็มีเป็น อาร์ สี
俺を。
อ่าน้ำเงินนะครับอันนี้เป็น
お主、
เอส อาร์ เนาะ
綺麗。
อันนี้เป็นเอสอาร์ครับมันเป็นตัวที่เก่งแหละถ้าจะเป็นอาร์
西域女子の無知を味わいたいの？
ธรรมดาก็ต้องเป็นอ่าน่าจะ
星が私の心を明るく照らしてくれた。
นี่ครับนี่นี่ต้องเป็นอันนี้ครับเป็นตู้ที่ใช้เงินนะครับอันนี้ใช้เป็นในส่วนของเขาเรียกเหมือนเป็นป้ายหรือตราอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากดสิบครั้งเลยนะครับผมจะการันตีขุนพลหนึ่งตัวเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ ยู อาร์ หรือเปล่าครับผมแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นรู้สึกได้เป็นหนันหัวเนาะอันนี้จะเป็นเซียนนะครับผมนี่เซียนวิหกเพลิงมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับป่ะสิบครั้งการันตีหนึ่งตัวแน่นอนครับผม
私の無知が恋しいってことなら聞くわよ。
นี่ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ เซ็กซี่เลยก็น่ารักมากนะครับเฮ้ยโอ้โหเอส
体が老いても
อาร์ อุยกายครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะอยู่นี่งอโกกก็จะมีบอกนะครับผมเป็นโจกกงอกกแล้วก็วุยกงเนาะไปต่อมาอีกเปล่าแต่อันนี้คือการันตีแล้วนะครับ
志は遠い彼方にある。
โอ้โหโอ้โหเอสอาร์
わしの顔に何かついておるのか？
เตียวครับนะครับผมจริงๆเตียวครับถ้าเป็นใน
そんなにわしを見てどういうつもりじゃ？
อ่าเรื่องสามก๊กจริงๆจะเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่านี้เป็น <laughs> สาวน้อยหูกระต่ายน่ารักมากครับมาอีกปะขอ เอส เอส อาร์ สักตัวได้ไหม มาปะโอ้โหชิ้นส่วนครับแล้วก็โอ้โหเอสอาร์
一番美しい音楽を
ผม ช่วยเอี่ยมนะครับผมเชด
あなただけのために奏でるよ。
มีกีตาร์ด้วยนะครับปกติถ้าเป็นเรื่องสามก๊กนะครับจะเป็นพินเนาะ อันนี้ก็เป็นกีตาร์เลยนะครับหรือเป็นพินติดตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ดูจากทรงน่าจะเป็น สามสายเออน่าจะเป็นพินนั่นแหละครับเท่ดีครับโอ้โหไม่ได้ฮะผมไม่ได้ เอส เอส อาร์ หรือว่าไม่ได้ ยู อาร์ เลยนะครับผมก็จริงๆถ้าเกิดเราเปิดต่อจะใช้เป็นในส่วนของไข่ทองคำนะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบ แต่ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือผมสามารถซื้อได้ในราคาครึ่งหนึ่งเนาะเป็นเนี่ยครับลดราคาทุกวันนะครับนี่ซื้อมาเลยเป็นป้ายจ้างวานสิบอันนะครับนี่ก็จำกัดคนซื้อเหมือนกันครับผมยังไงก็อันนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์สิบเก้านะครับใครที่อยากเล่นด้วยกันก็ มาจอยกันได้ที่เซิร์ฟเวอร์สิบเก้าเพิ่งเปิดไม่นานนี้เองนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโอเคมาสุ่มต่อครับผมยังมีไข่ดองคำเหลือนี้ดองไว้ตั้งเยอะมากครับ แจกค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันครับผมโอเคไปเลยการันตีแน่นอนหนึ่งตัวครับผมมา
あたしの無知が恋しいってこと。
ขอยู
いくわよ。
อาร์ สักตัวหนึ่งเล่าปี่ได้ไหม ลิโป้มีปะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเออโอ้โหโอเค
私は先陣機ドリン
ลิหยิงฉีเอาครับน่ารักมาก
この槍で倒せぬ敵はおらぬ。
อุ้ย น่ารักมากครับ ถ้าผมเดานะน่าจะเป็นลูกของลิโป้หรือเปล่าครับลิหยิงฉีนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูจากทรงแล้วคล้ายๆลิโป้เลยครับแต่เอาครับเอาเอา นี่ครับสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดด้วย skill ทวนผาสวรรค์ครับผมไม่ขึ้นตรงกับก๊กใดก๊กหนึ่งนะครับแล้วโอเคไทสูจู้ครับอันนี้เป็นง้อก๊กนะครับเก่งมากแต่มันเป็นแค่ เอส ไอ อ่ะไปต่อครับ อีกตัวหนึ่งได้ไหมโอ้โหไม่ได้ฮะแต่อย่างน้อยก็ยังดีครับได้เป็นลี่หยิงฉีมาแล้วก็เป็นเศษส่วนต่างๆนะผม ได้อีกสิบรอบอะ <laughs> ไปอีกสิบรอบครับผม
あたしの無知が恋しいってことね。
อุตส่าห์ดองไว้ตั้งเยอะครับเปิดโชว์เลยมา
いくわよ。
ขอ ยู อาร์ สักตัวได้ไหมแต่ได้ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งตัวแน่นอนครับตอนนี้ลี่หยิงฉีแล้วอ๋อ โอ้โห เอส เอส อาร์ ฮองตงนะครับซ้ำแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเราได้ชิ้นส่วนอ่าเราได้ตัวละครซ้ำจะได้เป็นชิ้นส่วนมาแทนซึ่งชิ้นส่วนนี้สามารถไปอัปเกรดดาวได้นะครับผมตอนนี้ผมจะใส่ในทีมได้แค่ประมาณห้าตัวนะครับรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะจัดทัพให้ใส่ได้หกตัวต้องมีเลเวลตามที่เขาบอกนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเวลสามสิบมั้งครับตอนนี้ได้ห้าตัวนะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนกลยุทธ์ได้เหมือนกันครับผมนี่แต่ว่าต้องมีคัมภีร์นะครับในการปลดล็อกกลยุทธ์พวกนี้ก่อนก็จะมีเอฟเฟกต์หรือว่ามี status บวกเพิ่มที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นทีมของผมเนาะอันนี้ออกไปเลยครับไม่เอาอ่ะโอเคเอาลิงฉีมาแทนละกันครับนี่เป็นสายทัวร์นะครับก็จะบอกอยู่เนาะว่าเป็นสายอะไรครับเป็น
戦いは優雅に勝つものだ。
ธนูบ้างเป็นสายเวทเนาะแล้วก็มีสายบูนะครับผม อันนี้เขาจัดให้เราเลยผมไม่เอาไอ้ตัวเนี้ยเอาออกไปผมไม่เอาไอ้ตัวเนี้ย เอาเดี๋ยว อ๋อต้องเวลยี่สิบแปดถึงจะเพิ่มตัวที่หกได้ออกไปนี่ครับเอาลิงฉีมาดีกว่าครับผมนี่ก็ถ้าเกิดว่าเรา
当然、戦いは優雅に勝つものだ。
เลือกฮีโร่ที่เขาเรียกว่าเข้ากันได้นะผมก็จะมีเป็น combo skill มาให้ใช้ในเกมนะผมเดี๋ยวเราไปดูระบบเกมดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเกรดนะครับผมตัวละครให้ดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมไปลุยระบบเกมแล้วกันครับผมนี่เข้ามาลบตรงนี้เลยนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมตัวเกมเหมือนจะแบ่งเป็นสองระบบนะครับผมแบบย่อยๆนะครับผมก็คือหนึ่งคือเราสามารถตีเมืองต่างๆได้เพื่อยึดเมืองนะครับผมอันนี้พอเรายึดเมืองได้เยอะแล้วนะครับผมเราจะสามารถเลื่อนยศได้นะครับนี่ก็มีบอกว่าเรายึดเมืองได้กี่เมืองแล้วแล้วก็มีแต้มเดินทางกี่แต้มครับอันนี้ได้จากการต่อสู้นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนี่ครับมาทางอี้นะครับผมโจมตี อันนี้ผมยังไม่ได้อัพตัวไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผมจัดทัพเรียบร้อยแล้วผมเอาฮองตงมาไว้ข้างหลังแล้วกันแต่ power มันลบหนึ่งไม่รู้ว่ามีผลอะไรหรือเปล่านะครับผมลุยมาครับ
手加減しても勝てるな、
ลิหยิงชิโอ้งานหยาบแล้วยังไม่ได้อัพตัวยังไม่ได้อัพเวลเลยครับ
この程度では。
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับนี่ครับอันนี้เราสามารถกดเพิ่ม speed หรือว่ากด auto ให้มันกด skill เองได้เลยนะครับ อันนี้เป็น skill ของจูโล่งนะครับนี่ฮีโร่หรือว่าขุนพลแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับเอาว่าลิหยิงฉี โอ้โอ้โอ้ลิหยิงฉีผมจะแตกแล้วครับ เพิ่งได้มายังไม่ได้อัพเลยครับแล้วมันค่อนข้างโหดอันนี้เป็นนี่ครับ combo skill ที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเนาะว่าถ้าเกิดว่าเรา มีเงื่อนไข ขุนพลที่เรานำมาออกรบนะครับครบมันก็สามารถใช้ skill พิเศษพวกนี้ได้นะครับผมก็จะกระบี่บรรจบเนาะงามล่มเมืองตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เป็น skill ของจางซุนหัวเนาะนี่ตัวนี้ครับตัวฮาโลวีนนะครับ น่ารักมากเลยอะแต่ไปหวานแล้วครับตอนนี้ <laughs> ลี่ยิงชีผมไปหวานแล้วทุกคน โอ้โหพอไปหวานแล้วรู้สึกว่า skill combo ตรงนี้จะหายไปเลยนะครับ ไม่โอเคเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็เป็นการยึดเมืองสำเร็จแล้วนะครับก็จะได้รับรางวัลเป็น item ต่างๆนี้ก็เป็นแต้มเดินทางเนาะแล้วก็เป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับอือฮึ พอเรายึดเมืองได้แล้วนะครับผมมันก็จะได้เป็นรางวัลขึ้นมานะครับผมเป็นไข่ซึ่งหาได้จากตัวนี้แหละก็เงินแล้วก็น้ำยาอัปเกรดนะครับแล้วก็พอยึดเมืองได้แล้วนะครับผมจะมีอีเวนต์เป็นเครื่องหมายตกใจเราสามารถต่อสู้ได้นะครับเพื่อรับของรางวัลต่างๆได้มากมายเลยจากอีเวนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นระบบสำคัญมากคือระบบเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกับสามก๊กทั่วไปแต่ก็ยังคงอยู่ในไลน์อยู่นะครับผมรู้สึกว่าตอนแรกจะเป็นอ่าโจรโพกผ้าเหลืองเนาะเพราะว่าสามก๊กจะเริ่มจากเตียวก๊กครับผมที่รวบรวมพวกมาบุกยึดเมืองนะครับแล้วก็เล่าปี่ก็จะไปรวบรวมพวกเป็นกวนอูแล้วก็เตียวหุยนะครับผมมาปราบโจรโพกผ้าเหลืองนะครับผมก็กำเนิดเป็นสามก๊กขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็มาเลยนี่ผมเล่นถึงเรื่องตรงนี้เนาะ
俺はいつでも行けるぞ。
นี่ครับอย่าลืมจัดด้วยนะครับ
総支流、
โอเคผมไม่เอาตัวนี้อ่ะผมไม่เอาตัวนี้อ่ะผมจะเอาลี่ยิงฉีมาแต่ผมยังไม่ได้อัพครับปะ
いざ参る。
戦いは優雅に勝つものだ。
ออกรบนี่ครับแล้วเราสามารถเลือกเป็นแทงหลังได้ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปอัพให้ดูแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นรถเนาะอันนี้จะอัพ ปลดล็อกเมื่อเลเวลสามสิบนะครับผมสามารถอัปเกรดได้หมดเลยนะครับตรงนี้
手加減しても勝てぬな、
โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดูระบบในเรื่องก่อนนี่คูลิโป้อย่างเท่ครับเมื่อกี้เห็นไหม
この程度では。
มันเป็นตัว rare ครับผมเกรด ยู อาร์ ครับรู้สึกจะต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเศษส่วนเนาะ ชิ้นส่วนอ่ะเออไม่ใช่เศษส่วนครับชิ้นส่วนถ้าเป็นตัวธรรมดาหรือว่าตัวที่ต่ำกว่า ยู อาร์ ลงมาก็จะเป็นห้าสิบชิ้นส่วนนะครับผมเดี๋ยวผมไปอัพฮองตงให้ดูตะกี้ผมได้ซับมาเนาะสามารถอัพดาวได้นะครับผมเพื่อปลดล็อก skill แล้วก็ปลดล็อกความสามารถดีๆของขุนพลตัวนั้นๆได้นะครับ นี่ skill หมู่ครับผมชอบมากชึบอุ้ยอันนี้เหมือนจะขยายร่างได้เนาะแต่ผมชอบ skill ของจูลงมากๆครับเนี่ยมัน พุ่งไปพุ่งมาครับ <laughs> ผ่านยังเออยังครับนี่อันนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับผมใครที่อยากอ่านเนื้อเรื่องก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับผมแต่ผมไม่แนะนำไม่ข้ามนะทุกเกมนะครับผมไม่แนะนำไม่ข้ามเนื้อเรื่องเพราะว่า บางเนื้อเกมอุ้ยโหซุนเซ็กเท่มากครับบางเกมเนื้อเรื่องมันดีนะครับนี่อีกสักรอบเลยกันนี่ครับอันนี้เป็นต่างโต๊ะครับดูก็รู้แล้วครับว่ามันขี้โกงอ่ะ
当然、
<laughs> ในเรื่องจริงๆก็เป็นตัวขี้โกงนะครับสำหรับสั่งโต๊ะนะครับ
戦いは優雅に勝つものだ。
ก็มีลูกน้องนี่เป็นลิโป้นะครับผม ยู อาร์ ไม่รู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าเป็นผู้หญิงเนาะดูจากท่ายืนแล้วก็ดูจากหน้าตานะครับผมก็ตามชื่อเกมเลยครับสามก๊กโมเอะนะครับผมเนี่ยขนาดตัวละครตัวอื่นหรือว่าพวกลูกกระจอก <laughs> ก็ยังดูน่ารักไปเลยนะครับ แล้วก็ยังไงอุ้ยโดน skill อะแต่ว่ามันแตกไปแล้วครับเชสต่างโต๊ะปรากฏตัวครับนี่ เอส เอส อาร์ ครับผมเป็นอ่าป้องกันเนาะตัวนี้ เป็นดาบนะครับผมอิสระไม่มีโก๊ะเป็นของตัวเองนะครับก็คือต่างโต๊ะเนี่ยจะตั้งตนเป็นใหญ่เลยนะครับโดยการกดหัวฮ่องเต้ในสมัยนั้นนะครับ เหมือนเป็นหุ่นเชิดอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวการที่สำคัญก็คือต่างโตนั่นแหละครับ คอย ยุยงนะครับปลุกปั่นฮ่องเต้แล้วก็คอยเอาเปรียบประชาชนนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องสามก๊กอุ้ยกวนอิงผิงนะครับน่ารักมากเลยอ่ะอันตะกี้ลูกสาวกวนอูนะครับนี่กันแล้วก็ได้ของมาด้วยนะครับ อย่าลืมรับด้วยนะพวกกล่องสมบัติอะไรพวกนี้นะครับนี่ได้เป็นชิ้นส่วนมาด้วยนะครับป่ะเราไปทำการอัพตัวละครนะครับเนี่ยครับวิธีการเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราลุยด่านโหดๆหน่อยก็น่าจะต้องกดเองนะครับผมถ้าเกิดกด auto มันจะออก skill มั่วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดขุนพลกันดีกว่านะครับผมนี่สำหรับขุนพลนะผมก็จะมีได้ทั้งหมดหกตัวอย่างที่ผมบอกไปครับอัปเกรดไปเลย อันนี้เป็นเกรดสีเขียวนะผมเกรดสีเขียวก็คือผมทำการอัพขั้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นตอนแรกจะเป็นสีขาวพออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยครับจะใช้เป็นของพวกนี้สามารถหาได้จากเนื้อเรื่องต่างๆนะครับผมหรือว่าจะกวาดล้างเอาก็ได้นะครับก็มีโอกาส drop เหมือนกันนี่ครับประมาณนี้เนาะอัพขั้นไปเลยนี่ครับพออัพปุ๊บก็จะกลายเป็น
幸運が強化されたか？
สีเขียวขึ้นมานั่นเองนะครับนี่แล้วพอเราเป็นสีเขียวแล้วนะครับการอัพต่อไปก็จะเป็นบวกหนึ่ง
幸運が強化されたか？
แล้วก็เป็นบวกสองนะครับผมแล้วก็จะเลื่อนสีไปเรื่อยๆนะครับเป็นการเลื่อนระดับเนาะแล้วก็อย่าลืมอัพเลเวลด้วยละกัน นี่ครับเวลมันจะตันอยู่ที่เลเวลของเรานะครับส่วนว่าตัวละครเรานะครับตัวละครเราหมายความว่าเป็นตัวละครผมอะก็คือผมนั่นแหละครับนี่ครับเวลยี่สิบสี่เนาะขุนพลก็จะตันได้แค่ยี่สิบสี่เวลเท่านั้นนะครับผมนี่ผมอัพเป็นตัวหลักเลยกันยินลี่ยิงฉี่นะครับแล้วก็อัพขั้นไปเลยบวกสองครับผมแล้วก็
幸運が強化されたか？
บวกสามได้ไหมว่าอืมวัตถุดิบไม่พอนะครับต้องนี่ทำ quest นะครับกวาดล้างไปเลยหนึ่งรอบได้ไหม ได้ปะวะอันนี้ผมไม่แน่ใจฮะมันได้อันที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโอเคอันที่เราต้องการแล้วก็อัพขั้นไปเลยนะครับนี่เห็นปะจากสีเขียวก็กลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อัพต่อได้เลย
幸運が強化されたか？幸運が強化されたか？
นี่แล้วพออัพไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยน item นะครับผมก็ต้องหาได้จากด่านในเรื่องต่างๆนะครับผมก็ต้องกวาดล้างเอาจะได้สบายๆเนาะแล้วก็มีการอัพในส่วนของดาวนะครับที่ผมบอกไปก็จะใช้ในส่วนของชิ้นส่วนนี่เห็นไหม นี่ครับก็จะมีได้จากกาชาบ้างแล้วก็ได้จากเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับก็มีวิธีบอกอยู่นะครับผมชิ้นส่วนทั่วไปรู้สึกอันนี้จะเอามาแปลงเป็นชิ้นส่วนได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าหาจากไหนนะครับตรงนี้แล้วก็ระบบ skill นะครับผม skill ก็จะปลดล็อกเมื่อเราอัพดาวขุนพลนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่สาม skill ด้วยแล้วก็อย่างนึงก็คือการอัพ skill ของเกมนี้นะครับผมเขาจะมี point อยู่ตอนนี้จำกัดอยู่ที่สิบ point ครับหนึ่งนาทีจะได้รับหนึ่ง point มาอัพเกรด skill นะครับผมก็คือต้องออนไลน์รอเวลานั่นแหละครับหรือว่าจะใช้เป็นไข่ทองคำในการซื้อก็ได้เนาะนี่ครับก็อัพสบายๆเลยนะครับจะตันตามเลเวลของขุนพลตัวนั้นเลยนะครับตัวนี้เวลยี่สิบสี่ก็ตันยี่สิบสี่นะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเกรดนะครับผมเดี๋ยวผมอัพดาวฮองตงดีกว่าครับฮองตงอยู่ไหนว่า นี่ครับฮองตงอัพดาวโอเค
もう一杯行こうぜ。
สี่ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้รับ skill เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้รับพลังลบเพิ่มขึ้นมานะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับการ
もう一杯行こうぜ。
อัปเกรดตัวละครครับผมยิ่งเราอัปเกรดตัวละครได้เวลสูงมากเท่าไหร่มีของเยอะเท่าไหร่นะครับผมตัวละครเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งระบบก็คือระบบแฟชั่นที่หลายคนชื่นชอบกันครับนี่ เชดอันนี้เป็น Full Moon นะครับผมอันนี้เป็น skin Full Moon เนาะรู้สึกว่าจะบวกในส่วนของพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ defense ด้วยนะครับผมแต่ละตัวก็จะมี skin ที่แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างจูล่งนะ ข้างหลังจะเป็นอาเตานะครับหรือว่าลูกของเล่าปี่นะครับผมพอมี skin ก็เปลี่ยนเป็นนักเรียนสุดเท่นะ Blue Knight Dark Knight นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมี skin กันทุกตัวนี่ครับน่ารักมากเลยอ่ะผมชอบเนี่ยครับเสื้อแดงครับผมชอบนี่ที่สุดแล้วว่า Ghost House ครับ นี่ครับอันนี้ก็มีเนาะอันนี้เป็นขงเบ้งครับเท่มากอันนี้กวนอู้นะครับ ยู อาร์ เลยโหดมากลองสังเกตได้จากขอบก็ได้นะผมว่าใช่ไหม อ๋อไม่ไม่ได้ฮะบอกดูจากขอบไม่ได้ครับแต่ว่าพอกดไปปุ๊บก็จะมีนี่ครับตัวละครเท่ๆมาเลยครับ นี่โหเชด อย่างเท่ครับซุนเซ็กใช่ไหมตัวนี้ใช่แหละโคตรเท่เลยครับหล่อมากเลยอะ skin นะครับมีบ้องด้วย นี่ครับอันนี้จิวยี่เนาะ อันนี้เป็นไต้เกี้ยวนะครับน่ารักมากครับแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมอุ้ยน่ารักมากครับสมกับโมเอะจริงๆครับจากเป็นอันนี้คล้ายๆนางเงือกเนาะก็เป็นนางฟ้าเลยครับ โจจูเหรอ โจจูนี่ผมว่าน่าจะเป็นผู้ชายครับแต่ว่าในเกมเป็นผู้หญิงนะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของแฟชั่นแล้วก็การอัปเกรดตัวละครครับแล้วก็การที่ทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งอย่างก็คืออุปกรณ์ครับผมก็คือพวก อาอาวุธแล้วก็ชุดเกราะต่างๆนะครับผมสามารถอัปเกรดได้โดยใช้เงินนะครับนี่อัพขั้นไปเลย รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอัพจนถึงเวลที่เขากำหนดไว้นะครับผมจะต้องใช้เป็นคัมภีร์ที่ผมได้มาจาก การลงในเรื่องตะเกียร์นะครับผมก็ต้องใช้ในการบวกสองครับผมแล้วเราสามารถปลุกพลังได้โดยการใช้เป็นจิตนะครับผมทวนมังกรสีเงินอันนี้ก็เป็นจิตอุปกรณ์ของลิปโป้เอ้ยของจูล่งนะครับผมแต่ละตัวก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกันไปแล้วก็เป็นหินดาวซึ่งมันจะมีอีกหนึ่งกาชาเป็นกาชาอุปกรณ์เดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูแล้วกันครับมาเลยมานี่ครับ
天気を伺い知る。
สำหรับการสุ่มกาชาอุปกรณ์ครับผมจะใช้ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบ
すべては我が計算通り。
ไข่ทองคำนะครับในการสุ่มสิบครั้งถ้าครั้งเดียวก็แปดสิบผมแนะนำให้สุ่มสิบครั้งจะคุ้มกว่านะครับแล้วก็เราสามารถนำของมาแลกผงดาวนำผงดาวมาแลกของได้ด้วยเนาะนี่ครับสุ่มหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งผงดาวนี่ครับอันนี้ก็เป็นจิตทวนมังกรสีเงินเอาไว้อัปเกรดของจูล่งตะกี้เนาะก็จะมีอาวุธของตัวละครต่างๆมากมายเลยนะครับผมมาสิบครั้งมาลุ้นกันจะได้อะไรครับอันนี้เป็นขงเบ้งครับใส่แว่นด้วย ว้าวเห็นดาวมาโอเคสวย อ๋ออันนี้น่าจะการันตีนะใช่ไหมวิญญาณนักสัตว์นะครับผมไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอันนี้ดูจากทรงแล้วนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับก็เก็บไว้แล้วกันมาอีกรอบนึง ไม่รู้จะได้ของดีๆหรือเปล่าอันนี้เป็นของสีทองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจจะได้หรือเปล่ามาครับ มาลุ้นกัน มันต้องการันตีสิหินดาวอะ แล้วโอ้โหจิกกางเกงไฟมาสวยครับโซผลึกมังกรหยกโซบันทึกอุ้ยผมว่าผมดวงดีเนี่ย เชดผมว่าผมดวงดีครับทุกคน ได้สีทองมาหนึ่ง สอง สาม สี่อันเลยเนี่ย นี่ครับก็ได้เป็นจิตก็สามารถนำมาอัพได้นี่อัพได้ไหมวะนี่นี่นี่ฮะจิตก่อไฟเหรอตะกี้ผมได้เป็นจิตอะไรสักอย่างหนึ่งครับไม่แน่ใจฮะ อืม เมื่อกี้ผมได้อะไรมาพอทุกคนผมจำไม่ได้แล้วอะเป็นชุดเกราะครับ
天気を伺い知る。すべて我が計算通り。
แต่ว่า เหมือนจะต้องอัพขั้นหรือเปล่าลองอัพดูก่อนนะหรือเปล่านะครับผมอัพเลยนี่ครับอัพขั้นเป็นบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็อัพเวลแล้วก็ต้องใช้เป็นตำราบวกสองในการอัพนะครับผมก็คล้ายๆกันครับรู้สึกว่าอันนี้จะต้องใช้เป็นนี่ใช้เป็นไอเทมที่ได้มาจากการตะกี้ในการอัพขั้นเนาะสำหรับเป็นถุงผ้านะครับอัพเลย ปึ๊บอัพเลเวล โอเคนี่ครับก็จะสามารถอัปเกรดได้ทุกอันเลยนะครับผมเป็นขั้นต่อๆไปสำหรับอุปกรณ์นะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่อันนี้ผมเฮ้ยคัมภีร์อัพได้เลยปลุกพลังเลยครับ พอปลุกพลังปุ๊บก็จะได้รับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อความสามารถพิเศษเพิ่ม attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสามดาวก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแบบทวีคูณได้เลยครับผมพวกไอเทมพวกนี้นะครับก็ยังไงก็แนะนำให้อัพครบทุกตัวละครเลยนะครับจะได้เก่งไปพร้อมๆกันทุกตัวเนาะถ้าเกิดเก่งตัวเดียวแล้วไอ้ตัวนั้นมันแตกไปก็ลำบากเลยนะครับอือฮึแล้วก็เรามาดูในส่วนของตรงนี้ดีกว่าครับเป็นในส่วนของรถนะครับหนีทัพหลวงตรงนี้เลยนะครับหรือว่าพวกขุนพลอะไรพวกนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะผมว่าจะเอาเป็นทหารโล่นะครับหรือว่าจะเป็นทหารธนูนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ นี่ก็อัพดาวได้เหมือนกันครับผมแล้วก็อัพเลเวลได้นะครับนี่ลองอัพดูครับแล้วก็อัพขั้นได้ด้วยนะ ก็จะเก่งยิ่งขึ้นครับผมแต่ว่าตอนสู้เหมือนว่าเราจะเลือกได้แค่อันเดียวนะครับผมก็ ต้องเลือกให้ดีครับว่าจะใช้เป็นทหารธนูหรือว่าเป็นทหารดาบโล่นี้นะครับผมแล้วก็เป็นรถเนาะข้างหลังก็จะมีรถอยู่นะผมสามารถอัพรถได้แล้วก็อัปเกรดได้เหมือนกันเลยนะครับผมใช้ไอเทมก็สามารถหาได้จาก ด่านในเรื่องนะครับผมก็ต้องลุยในเรื่องเพื่อตามล่าไอเทมแล้วก็มีแผนทัพนะครับนี่ที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่ครับผมก็เป็นกระบวนทัพนะครับผมที่เราสามารถจัดได้นะครับผมโดยต้องใช้คัมภีร์ในการปลดล็อกก่อนนะครับผมก็จะบอกว่าได้รับจากไหนนะผมบุกลุกนะครับ arena นะครับก็คือ พี วี พี ก็สามารถรับได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาลุยระบบ พี วี พี เลยแล้วกันนะผมมาตอนนี้ผมอยู่ที่ขั้นเก้านะครับผมข้าราชการเราสามารถท้าสู้กับผู้เล่นอื่นไปได้เรื่อยๆนะครับผมเพื่อเลื่อนขั้นของตัวเองแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นไข่นะครับนี่ก็จะมีเงินเดือนตำแหน่งอยู่เนาะแล้วก็เป็นเหรียญตานะครับผมสามารถนำไปซื้อของต่างๆได้นะครับผมมา เอ็น คิว เงินปอนด์ครับจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
俺はいつでも行けるぞ。
นี่ครับมาเลยจะทับใหม่ครับ
戦が終わったら俺はとことん飲むぞ。
โอเคเดี๋ยวผมลืมเอาข้างหลังเข้าหรือเปล่าหรือว่าเข้าไปแล้ว อันนี้เป็น พี วี พี ที่ไม่เรียวไทม์นะผมก็คือเราจะต้องสู้กับเหมือนเป็น เอ ไอ นะครับผมเชดไม่มีไม่มีลูกสมุนครับแต่เป็นคนเลยอันนี้เขา ระดับแรกๆนะครับผมก็สบายๆครับแล้วก็ เรียบร้อยนะครับผมชิลมาก เป็นการเอาขุนพลไปสู้กันโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็ชนะแล้วเย่ เฮ้ยเชดน่ารักมากครับจูล่งหล่อด้วยดีครับเราสามารถบูชาได้ครับหรือว่าเคารพอันนี้ก็เป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโหดมากก็นี่ครับเคารพให้หมดเลยครับจะได้เงินมานะบูชาทั้งหมดไปเลยแล้วกัน <laughs> ก็เป็นการได้เงินนะครับผมเขาก็ได้รับแต้มบูชาเนาะคนที่ถูกบูชานะผมนี่ครับแล้วก็มี cooldown ด้วยเราสามารถ reset เพื่อโจมตีต่อได้เลยนะครับวันหนึ่งก็สู้ได้ห้าครั้งแต่ก็สามารถซื้อได้นะผมด้วยข้างบนสุดนะครับผมนี่เท่มากผมชอบมากเลยนะเหมือนสามมิติเลยครับผมก็จะเป็นจักรพรรดินั่นเองนะผมทุกคนก็ต้องสู้กันเพื่อชิงตำแหน่งจักรพรรดินะครับผมก็จะมีกติกาบอกอยู่มีผลการต่อสู้มีรางวัลที่เราสามารถรับได้อยู่นะครับว่าได้รางวัลอะไรบ้างเนี่ยยิ่งขึ้นไปขั้นสูงก็จะได้รับรางวัลทุกขั้นเลยนะครับนี่ได้เป็นชิ้นส่วนเล่าปี่ด้วยนะ นี่ครับมีเป็นโซคัมบีของจือด้วยนะครับผมอือฮึแล้วก็สามารถนำเนี่ยครับแต้มตรงนี้ไหนว่านี่แต้มตรงนี้ครับที่เราได้มาตะกี้ไปซื้อของตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าอยากได้อะไรนะครับแล้วก็มีรางวัลคะแนนด้วยนะครับผม อือฮึก็เลือกรับกันได้เลยว่าเราอยากได้อะไรนะครับก็จะมีอันดับบอกอยู่ว่าใครเป็นอันดับหนึ่งของเกมนะครับนี่โอเวอร์คนนี้คือจักรพรรดินะครับผมอันดับที่หนึ่งของเกมที่ผมต้อง <laughs> ทำการโค่นล้มให้ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับระบบ arena นะครับผมแล้วตอนนี้ก็จะมีระบบเป็น เขาเรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งครับแต่ว่ามันจะเปิดเมื่อวัน จันทร์แล้วก็วันเสาร์นะครับผมทุกเที่ยงนะครับเปิดทุกวันเสาร์ไม่ใช่เมื่อวานครับทุกวันนะครับผมอันนี้จะเป็น real time เลยครับเป็นหนึ่งหนึ่งเลยซึ่งต้องรอเวลานะครับผมตอนเที่ยงวันเสาร์เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันลุยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับแล้วก็มีสงครามกิลด้วยนะครับแต่ว่าบางระบบผมก็ยังเปิดไม่ได้มันใช้เวลค่อนข้างสูงแต่ผมคิดว่าเล่นไม่นานก็น่าจะได้แล้วละครับผมอืมอันนี้ก็จะมีกิลอยู่เนาะ อืมแล้วก็มาดูที่ระบบอีเวนต์ครับผมระบบอีเวนต์ก็เหมือนเป็นกิจกรรมประจำวันนะครับผมอันนี้ก็เปิดไว้ยี่สิบห้าเนาะแล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบแปด สามสิบสอง ห้าสิบห้าก็จะรับไอเทมที่แตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้ได้เป็นชิ้นส่วนขุนพลนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นเตียวขุยเนาะเท่มากครับเตียวขุย ถ้าเกิดเป็นใน เรื่องสามก๊กใช่ไหมครับจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างป่าเถื่อนหน่อยแล้วก็ตัวใหญ่หน่อยนะครับผมมีพละกำลังสูงพอมาอยู่ในเกมสามก๊กเวกก็จะเป็นแบบหนุ่มหล่อเลยนะครับอันนี้ขงเบ้งคือเท่มากอะ ดูฉลาดแล้วก็ดูเหมือนแบบเป็นประธานนักเรียนอะไรพวกนี้ใช่ไหมหล่อมากครับเท่มากนี่ครับมีอีเวนต์ด้วยนะครับก็อันนี้เป็นอีเวนต์สบายๆครับผมตามหาสาวน้อยง่ายๆครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆซึ่งต้องรอปลดล็อกตามเร็วนะครับมาลองออกเดินทางดูแล้วกันไม่มีอะไรยากครับอันนี้ easy มากครับ เราแค่กดสล็อตนะครับผมแล้วก็กดหยุดให้มันตรงกันนะครับผมก็จะมีรางวัลบอกอยู่ว่าถ้าเกิดไอตรงกันเท่าไหร่เราก็จะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับผมดีสุดก็จะเป็นทองนะครับสามอันเลยมาลองดูครับว่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับเนี่ยเอ้ยตะกี้ผมกดตรงทองพอดีนะโอ้โหได้เป็นสาวหัวเขียวนะครับ ต้องเป็นสาวหัวเขียวเนาะท่านี้ ปุ๊บเราดูทองครับมาป้าทองโอเคอีกอันเดียวจะช้ำหมดครับเดี๋ยวนะอุ้ยหุ้ยแสนห้านะเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมการันตีอยู่ที่ เก้าหมื่น แล้วนะครับนี่เอ้ยไม่แน่ฮะอาจจะได้แค่ หกหมื่นห้าพัน นะครับลองดู ขอสาวผมเขียวสักรอบเถอะใจเย็นเราตั้งสติแล้วกดให้ดีครับ ปุ๊บลองดูผมกดเป๊ะเลยนะโอเคได้สวยวู้เท่าไหร่อ่ะ เก้าหมื่น ป่ะ เก้าหมื่น ป่ะโอเคแสนห้า อุ้ยอันนี้รางวัลอันดับที่สองเลยเนี่ยอุ้ยดวงดีมากครับโอเคได้อีกรอบนึงครับผมหยุดเร็วๆเลย ตะกี้ผมกะนะครับ โอ้โหหยุดเร็วๆแล้วมันไม่ได้อ่ะโอ้ได้ทองอันเดียวครับ เฮ้ยมีพลูด้วยเหรอ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็โอเคได้ครึ่งนึงครับแต่ว่าต้องเล็งดีๆครับถ้าเกิดว่าเราแบบกดรัวๆเลยอย่างนั้นแหละอย่างที่ผมกดให้ดูครับผมก็จะได้ไม่ ไม่ซ้ำกันนะผมสามารถเล็งได้นะครับแล้วก็เราสามารถทำการ reset ขุนพลเพื่อรับไอเทมต่างๆอะไรพวกนี้ได้นะครับผมเป็นขั้นเป็นอุปกรณ์ขุนพลแล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นไอเทมอะไรพวกนี้นะครับผมในการย่อยก็คือได้รับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมบางตัววัดแบบไม่อยากเล่นแล้วนะครับแต่ไปเยอะแล้วก็เสียดายตัวเราสามารถนำมาย่อยได้เลยครับแต่ว่าผมจะไม่ย่อยครับย่อยทำแปะล่ะ เก็บไว้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเกมสามก๊กโมเอะเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นดีๆต่างๆมากมายเลยนี่ครับอันดับแรกคือเป็นการลงชื่อรายวันเนาะสามารถออนไลน์นะครับเพื่อรับของได้ทันทีเลยนะครับผมก็สามารถสะสมลงชื่อรายวันได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินอันนี้ผมเติมไปบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็เติมต่อเนื่องรายวันก็คือเติมวันละไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราเติมทุกวันก็จะเป็นไอเทมนะครับผมสะสมนี่ เป็นจิตนกยูงแล้วก็เป็นชิ้นส่วนของเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมสามารถรับได้ทุกวันเลยแล้วก็มีเติมต่อเนื่องวีหนึ่งนะครับถ้าพรุ่งนี้ผมเติมต่อผมจะได้เป็นจิตทวนมังกรสีเงินของจูโร่งครับซึ่งไม่พลาดแน่นอนครับจิตเนี่ยอยากได้มากครับผมแล้วก็มี วี สอง ด้วยครับอันนี้ก็รับได้เลยนะครับแล้วก็มีลดราคาทุกวันที่ผมซื้อมาแล้วเนาะ เดี๋ยวนะอ๋ออันนี้เป็นได้เลยเหรอ อู้อันนี้เลือกได้เลยเหรอ เอ เอส อาร์ ครับ หนึ่งพัน โอ้โหเสียดายมากผมน่าจะเลือกได้เลยนะครับอยากได้ตัวอะไรก็ซื้อเลยเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้องมาซื้อตรงนี้ดีกว่านะครับ อืออ้าวชิบหายละ โอ้โหผมลืมซื้อตรงนี้ไข่ทองคำไม่พอแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปลุยในเรื่องมาซื้อครับมัน ราคาลดลงแปดร้อยเลยครับอืมได้ตั้งยี่สิบรอบไปนะสวยครับงานหยาบไปครับแล้วก็มีเติมสะสมนะครับผมก็ได้รับเป็นชิ้นส่วนของเบ้งชิ้นส่วนเล่าปี่แล้วก็เป็นจิตอาวุธของเล่าปี่นะครับผมแล้วก็มีกล่องให้ซื้อกันมากมายเลยนะครับผมใครอยากเล่นตัวไหนก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับผมอือแล้วก็มีเป็นโบนัส login ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา login ทุกวันนะครับก็จะรับไปเลยเตียวขุยเนาะอีกสองวันครับ
俺の拳で解決できない問題はねえ。
นี่เท่มากครับเตียวขุย <laughs> เป็นหนุ่มหล่อนะครับตอนนี้ที่เรื่องเป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะนี่ครับเตียวเซียนนะครับเป็นภรรยาลิโป้เนาะคนนี้ โอเคแล้วก็มีกิจกรรมฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็เหมือนกันครับเราสามารถออนไลน์ทุกวันเพื่อรับไอเทมได้เลยนะครับนี่อุ้ยเชดนี่เขาแจกอาวุธเตียวขุยอย่างงี้เหรออุ้ยเดี๋ยวต้องมาลุยแล้วครับผมแล้วก็มีเติมเงินครั้งแรกซึ่งผมเติมไปเรียบร้อยแล้วครับก็จะรับเป็นจูโร่งมาเลยชัวร์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเติมไปอีกก็จะได้รับเป็นของรางวัลที่มากขึ้นกว่านั้นครับผมก็สูงสุดก็จะเป็นเล่าปี่เลยนะครับผม ยูอาร์ เลยอยากได้มากแต่ว่ารอก่อนแล้วกันนะครับผม
民心を得る者こそが天下を守るんだ。
แล้วก็มีอันดับพลังเนาะยิ่งเราอันดับพลังสูงก็ได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดถึงแสนหนึ่งก็ได้รับลิโป้มาเลยนะครับ
俺の挑戦はどこにいる？
ตกลงเป็นผู้ชายใช่ไหมลิโป้หรือว่า skin เป็นผู้หญิงวะใช่ไหม อืม skin ลิโป้ได้เป็นผู้หญิงนะครับผมดูจากรูปแล้วอ่ะ
俺の挑戦はどこにいる？
นี่ครับก็ได้รับไปเลยเนาะมีเวลาอยู่นะครับ อืมแล้วก็มีเป็นพิเศษตรงนี้ก็จะเป็นลำสามารถรับได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจครบนี่ครับแจกเยอะมากนะครับแจกไข่เอาไข่มาซื้อของพวกพลังงานตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการลง เนื้อเรื่องหรือว่าการ ลุยเมืองจะใช้พลังงานตรงนี้นะครับผมนี่โบนัสกาชาชีต เฮ้ยชิ้นส่วนฮองตงเหรอเฮ้ยที่ผมเอาเป็นห้าดาวไว้เลยเนี่ย โอ้นี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าผมสุ่มกาชาอุ้ยโหหน้าป้านนะครับฮองตงฮะหน้าป้านครับอันนี้ซื้อพลังงานเนาะแล้วก็มีแพ็กเกจเสริมนะครับผมถ้าเติมเงินก็ได้เลยนะครับอุ้ยอันนี้เฮ้ยผมใช้กล่องครบแล้วนะครับได้รับเลยเหรอ ได้เหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กล่องฟรีเลยนะดูกระเป๋าจินี่ครับ ใช้ อ๋อซุ่มเหรอโอ้กุยแกครับกุยแกนี่ก็เก่งเหมือนกันครับในเรื่องเป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดของอ่าโจโฉเลยก็ว่าได้เอ้ยได้ไข่ทองคำมาอีกครับเป็นกล่องเนาะอุ้ยก็มีของแจกเยอะแยะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยได้มาดูเท่าไหร่นะผมมีชิ้นส่วนอะไรพวกนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดิอัพฮองตงผมจะเป็น หกดาวได้เลยปะใช่ไหม ลองดูครับปึ๊บ
もう一杯行こうぜ。
หรือว่า ใช้เท่าไหร่โอเคหกดาวแล้วนะครับโอ้อ๋อผมเข้าใจแล้วยิ่งอัพดาวเยอะครับผมจะยิ่งใช้ชิ้นส่วนเยอะมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้เป็นห้าดาวก็ปลดล็อกอีกหนึ่ง skill มาแล้วนะครับนี่เป็นเพิ่ม damage มากขึ้นนะครับรู้สึกจะเป็น passive เนาะอือฮึก็ อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีชิ้นส่วนครบแล้วนะครับผมก็สำหรับเกมสามก๊กโมเอะนะครับผมก็ยังไงใครที่อยากเล่นก็สามารถลงไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมใต้คลิปหรือว่าตรง description เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะผมยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอไป ตะลุยด่านหรือว่าไปยึดเมืองกันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมสามก๊กโมเอะนะครับผมเกมสามก๊ก ที่มาพร้อมกับตัวละครสุดน่ารักแล้วก็สุดเท่นะผมเนี่ยผมชอบมากนะลี่ยิงฉีนะผมต้องปั้นให้มันเป็นหลายๆดาวให้ได้แน่ๆครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ ยู อาร์ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วคิดว่าน่าจะเป็นความรู้แล้วก็ทำให้เพื่อนๆที่อยากลองทดสอบเล่นนะผมได้ รู้เกี่ยวกับระบบเบื้องต้นของเกมสามก๊กโมเอะนะครับผมแบบว่าเข้ามาแล้วจะได้รู้ว่าควรจะทำอะไรก่อนควรจะทำอะไรทีหลังนะผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นไงก็รอติดตามชมมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้แล้วนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่นะครับผม bye จ้า bye จ้า bye ยูไว้เจอกันนะผม ต้องไปป้าลียิงฉีกันถ้าเกิดว่าได้ลิโป้มาจะดีมากๆเลยเออแล้วผมลืมบอกไปอย่างนึง
当然、戦いは優雅に勝つものだ。
ใช่แล้วนะครับผมตัวละครมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นชะตานะครับผมนี่เห็นไหมเทพสงครามพ่อลูกลืมบอกไปนะครับ
私は先陣機旅霊記。この槍で倒せぬ敵はおらぬ。
ก็ถ้าเกิดว่าเรา มีลิโป้อยู่ในทีมด้วยนะครับผมหรือว่าเป็นเตียวซี่กวนอินผิงนะครับเตียวเซียนอะไรพวกนี้ก็ได้รับเป็นคุณสมบัติพิเศษเพิ่มด้วยนะครับอย่างเช่น Attack เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นี่ผมว่าแล้วนะครับผมว่าต้องเป็นลูกของลิโป้นะครับจริงๆด้วยแล้วก็การอัปเกรดอาวุธเป็นขั้นสูงครับผมก็ได้รับเป็น skill ใหม่ขึ้นมาด้วยเอออันนี้ลืมบอกไปนะครับผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่จริงๆแล้วแล้วผมทุกคนบ๊ายบาย bye จ้า bye จ้า bye ยูไว้เจอกันนะผมน่ารักมากลิหญิงฉีไปแล้วครับเจอกันทุกคน bye ครับฮู้ฮู้